สวัสดีจ้า ผักกาดหอมสวีเดนจ้า พาเข้าครัวอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้ผักกาดหอมจะทำแกงส้มนะคะ ซดน้ำแกงส้มร้อนๆคงได้แรงอกค่ะ เพราะว่าอากาศด้านนอกมันหนาวนะคะ ถึงมีแสงแดดแต่ก็ติดลบเดือนมีนาแล้วนะคะ ตอนนี้ปลายเดือนแล้ว อากาศติดลบก็ไม่ธรรมดาค่ะ ก็จะทำแกงส้มแล้วก็จะมีไข่เจียวใส่อะไรนั้น เดี๋ยวตามมาดูวัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมในขั้นตอนการทำเลยจ้ะ น้ำต้มสุกเลย เราจะใช้พริกแกงส้มสำเร็จนะคะ น้ำพริกแกงส้มจ้ะ ห่อหนึ่งก็จะได้หม้อย่อมๆพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวล้าง ใส่จ้ะ น้ำปลาจ้ะ เราจะใช้มะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียก ใส่เนื้อปลานะคะ fish fillet อันนี้มันมีชื่อว่าปลาโทสนะคะ ชูรสจ้ะ ผักกาดขาวนะคะ อันนี้เอาใบเขาไปทานกับ แฮมแล้วค่ะ เหลือก้านไว้จ้ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวแช่แข็งนะคะ พี่น้อง เอาออกมาวางไว้ในอุณหภูมิห้องจ้ะ ยาวๆแบบนี้เลยค่ะ เกลือนิดนึงค่ะ เปรี้ยวนำ อู้ว้าว ใส่กุ้งนะคะ กุ้งอันนี้เป็นกุ้งต้มน้ำ ต้มแล้วนะคะ กุ้งของที่นี่แหละค่ะ เสร็จแล้ว ใบกระเทียมป่าค่ะ รสดี ซีอิ๊วขาวจ้ะ น้ำมันจ้ะ ไข่เจียวแฮมจ้า แกงส้มของเราหอมมากๆ ตามด้วยไข่เจียวแฮมของเราจ้ะ มาจ้าพี่น้องจ้ามาทานด้วยกันค่ะหอมมากเลยตอนนี้ คุณเลมโบ้กำลังจะต้มผักของเขานะคะแล้วก็จะทานควิงกะจะทำ มันฝรั่งบดค่ะ เสียงดังนิดนึงนะ ถามว่าจะให้ช่วยไหม ไม่ต้อง
Har du tagit medicin nu, älskling?
<laughs> Snart älskling Tack så mycket แกถามว่าทานยาหรือยัง <laughs> Efter mat älskling Tack så mycket ทานยาแก้ความดัน <laughs> แกถามทุกวันเลยค่ะ ได้แรงอกได้แรงอกพี่น้อง ครัวไทยเล็กๆ แกดัดแปลงจากห้องเก็บของมาให้เป็นครัวไทย กุ้งเหนียวนุ่ม ลงคอเนาะ เปรี้ยวน้ำมะขามกลมกล่อม มีความสุขมากในการเข้าครัวพี่น้องเป็นส่วนตัวมาก มีม่านกั้นด้วยนะ <laughs> แล้วก็ทำครัวไปด้วยก็ชมสวนมองด้านนอกไปด้วยจ้ะ สมัยก่อนเป็นห้องเก็บของสายไฟระโยงระยาง ยักย้ายเต็มนะ พอมองเห็นนี่แบบว่าขอได้ไหมแกจัดทำให้เลยค่ะ ผักกาดหอมยังไม่ทันได้มาอยู่เลยแกทำไว้ให้แล้วค่ะ ถ่ายรูปไปให้ดูหัวเข่าแกแตกอะหัวเข่าแตกก้มคุกเข่าปูพื้นค่ะก็ดีด้วย บอกว่าจะทำอะไรถึงขนาดนั้น <laughs> ไม่ได้คิดให้ปูพื้นอะไรแกทำให้ใหม่หมดแล้วจ้ะกินง่ายอยู่ง่ายใช้ชีวิตง่ายๆคือความสุขที่หาได้ง่ายๆจ้ะตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ อิ่มไปอีกมื้อนึงค่ะเป็นมื้อที่อร่อยด้วยนะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านค่ะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองให้ปลอดโรคปลอดภัยทุกท่านเลยนะคะขอบพระคุณที่ติดตามให้กำลังใจติดตามมาชิมแกงส้มไข่เจียวด้วยกันค่ะเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า